โอเคผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับผม Shiro Kung จะเรียกว่าชิโร่ก็ได้นะครับนะวันนี้มาแปลกแนวหน่อยเพราะปกติไม่ค่อยได้อัดในเกมมือถือเท่าไหร่นะครับนะก็วันนี้นะครับนะผมกลับมาอยู่ในเกม Line Rangers นะครับแล้วเกมช่วงวัยเด็กที่ผมคิดถึงมากๆนะครับจำได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเล่นสมัยเด็กๆนะครับนะยังเป็นยุคห้าดาวตอนนั้นอยู่แบบเด็กกระโปงมากนะครับนะประมาณอ่าตอนนั้นผมประมาณปปสี่ปห้านี่แหละนะครับก็ช่วงนั้นมันเป็นยุคห้าดาวเนาะนะครับแล้วตอนนี้คือผมเพิ่งกลับมาเล่นนะต้องบอกกันว่าผมเพิ่งกลับมาเล่นได้ไม่นานนะครับนะรหัสนี้ผมสมัครเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมปีสองพันยี่สิบสี่ก็คือปีนี้เลยครับปีใหม่ปุ๊บกูสมัครรหัสใหม่เลยนะครับนะก็คือเล่นใหม่นั่นแหละนะครับในรอบกี่ปีไม่รู้แต่ผมเอ่อเลิกเล่นไปช่วงเอ่อยุคบาวไวไทเกอร์กับยุคไอโคลาโบโคนันนะครับนะเออเลิกเล่นไปช่วงนั้นนะครับแล้วก็ไม่ได้เล่นอีกเลยนะก็จนมาถึงตอนนี้ผมเพิ่งกลับมาเล่นนะครับนะก็ได้ปั้นรหัสอะไรใหม่ไปนิดนึงนะครับนะเออปั้นไปนิดนึงแหละนะครับก็ จะมีอ่าตอนนี้ผมเพิ่ง สุ่มโคลาโบอ่าเกิดใหม่ชาตินี้พี่ต้องเทพไปนะครับนะเมื่อเดือนเดือนนี้แหละจริงๆมันมาเดือนนี้แต่เพียงแค่มันหมดโคลาโบแล้วนะครับเพราะมันเข้าสิ้นเดือนแล้วไงนะครับก็เลยได้มาได้ทั้งฟิตแล้วก็ลูเดียสมาเลยอ่าแล้วถามว่าผมเติมไหมก็เติมแค่วอลเลอร์เอ้ไม่ใช่วอลเลอร์ติด อาร์ วี นะครับ Ranger Pass เออ Ranger Pass ของฟรีเลนนะครับนะแล้วก็ ruby นิดๆหน่อยๆนะครับไม่ได้เติมเยอะมากนะครับก็เติมแค่ Ranger Pass นะครับประมาณนี้แต่ที่สำคัญคือวันนี้เนี่ยผมจะมาทำเก้าดาว max ตัวแรกในทีมผมอ่านะครับนะเดี๋ยวทุกคนก็รู้ว่าจะเป็นตัวไหนนะครับนะก็คือตัวนี้นี่บาวมายากลนะครับอ่าก็เดี๋ยวนี้เราจะมาทำบาวมายากลขึ้นเก้าดาว max นะครับซึ่งผมก็ได้ทำการอัพเป็น hyper max เรียบร้อยแล้วนะครับนะกบอ่ากบชมพูกบม่วงเออเออนั่นแหละเขาเรียกว่ากบม่วงใช่ป่ะเอ้ไม่ใช่เออกบม่วงนั่นแหละถูกละนะครับนะก็ได้ทำการเก็บดองไว้แล้วก็ยัดไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปปั้นกันเนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยว่าผมกลับมาเล่นเนี่ยคือด้วยความที่โดนน้องป้ายยานะน้องแชมป์มันป้ายยาให้ผมเล่น นะครับก็เลยกลับมาเล่นนะก็เนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะครับว่ากี่เดือนแล้วนะเดี๋ยวไปดูตรงไอ้นี่ก่อน หูฟังหูฟังเลยหูฟังนะครับร้อยยี่สิบวัน อ่าร้อยสิบห้าวันนะครับก็เกือบจะสี่เดือนได้แล้วนะครับนะเพราะว่าสามเดือนคือเก้าสิบวันนะครับสี่เดือนก็คือร้อยยี่สิบวันนะครับคิดง่ายๆอย่างนี้เลย นะก็ประมาณเกือบสี่เดือนแล้วนะครับที่สมัครรหัสนี้มานะก็คือเป็น ต้องบอกว่าผมเป็นสายดองนะครับนะคือจริงๆ ruby ผมประมาณตอนนี้เหลือสองร้อยยี่สิบนะครับแต่เพียงแค่ว่า ผมเล่นใน iPad นะครับนะคือ iOS กับ Android เนี่ย Ruby มันแยกกันนะครับปกติเนี่ยผมฟาร์มเนี่ยผมฟาร์มในโทรศัพท์ Android ครับคือผมเล่นในโทรศัพท์ Oppo เออ Oppo Reno เจ็ด นะครับมันก็จะมี Ruby อยู่ใน เอ่อ Android เนี่ยสองร้อยยี่สิบนะครับแต่พอมาเป็น iOS คือ Ruby มันหายนะมันแยกกันเนาะที่ผมทราบทราบมานะครับ ก็คือเนื่องที่ผมมาอัดใน iPad เพราะว่ามันมันอัดลื่นนะครับนะเออมันเสียบ Capture Card แล้วมันอัดลื่นนะครับก็เลยอยากให้ทุกคนได้ดูภาพลื่นไหลว่างี้ดีกว่าอ่ะก็เดี๋ยวจะให้โปรโมทกิลนิดนึงนะครับอันนี้เป็นกิลเอ่อเพื่อนผมนะครับนะกิลเพื่อนผมเนี่ยคือสามารถเข้าได้นะนะครับน้องๆคนไหนที่เล่น Blox Fruits ติดตามผมมาเนี่ยแล้วแบบเล่น Line Rangers ด้วยก็สามารถมาเข้าได้นะครับนะกิลเนี่ยคือเป็นกิลเพื่อนผมนะเพื่อนผมฝากดูแลเนื่องจากว่าเพื่อนผมเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นนะเพื่อนผมมันทำงานเซเว่นนะครับช่วงนี้มันฝึกงาน นะครับก็เลยต้องให้ผมเนี่ยดูแลแทนนะครับผมก็ได้มาดูแลแล้วนะครับนะก็คือปั้นจาก กิลที่แบบว่าเมื่อก่อนเนี่ยกิลเพื่อนผมมันก็อยู่ระดับเงินนี่แหละนะครับ top หนึ่งพัน อะไรประมาณเนี้ยแต่ด้วยความที่เพื่อนผมมันไม่ได้ดูแลนะครับนะไม่ได้เตะคนไม่ได้แบบว่าสมัคร guild war นะครับนะแล้วกิลแม่งร่วงมาอยู่อันดับ ห้าพัน อย่างเงี้ยนะครับนะแล้วพออ่ามันเริ่มแบบ คนมันไม่ค่อยเข้ามาละนะผมก็เอ่อเพื่อนผมก็เลยให้ผมดูแลนะครับนะเป็นรองกิลไปผมก็สมัคร guild war ทุกวันจันทร์เลยนะครับแล้วก็ อ่าไอ้นี่นะครับนะดูแลเรื่องคนด้วยนะครับใครไม่ on ใครใครใครไม่ on หรือว่า on แบบว่า ไม่ได้ on แบบไม่ได้ on เกมประมาณสักสิบวันเออนะก็จะเตะออกนะครับก็เดี๋ยวใครอยากเข้าก็เข้าได้นะครับนะรับรับทุกคนเลยนะครับนะประมาณนี้นะครับนะกิลผมก็ประมาณนี้แหละโอเคเดี๋ยวเราไปไอ้นี่กันมาเราพูดมาเยอะแล้วนะครับเราไปอัพมายากลขึ้น max กันเลยดีกว่าเก้าดาว max ตัวแรกของผมนะครับด้วยความที่ไม่ได้เล่นนานนะครับแล้วกลับมาเล่นนี่รู้สึกว่าโอ้โหตัวเองนี่แบบว่าต่างจากเมื่อก่อนมากเมื่อก่อนคือเป็นคนที่แบบว่า ดอง ruby ไม่เป็นนะครับนะด้วยความที่ตอนนั้นมันเป็นเด็กนะครับนะได้ ruby มาปุ๊บคือสุ่มเลยแล้วก็ไม่ได้ตัวหาเลยนะครับนะเออประมาณนั้น นะครับผมอ่ะเดี๋ยวรอบนี้นะครับเราจะทำมันขึ้นเก้าดาว max ซะเดี๋ยวก่อนก่อนทำมันขึ้นเก้าดาว max เราขอแบบขอ cap ให้เป็นบุญตาก่อนเออ cap รูปก่อน นะครับ cap ให้รูปเป็นบุญตาหน่อยสิ อ่ะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันไป ปึ๊บอ่ะหลายคนบ่นนะครับว่า ruby ในเกมเนี่ยมันแพงเกินไปนะครับนะผมก็มีร้านมาแนะนำนะครับร้าน Maru Shop นะครับรับเติม ruby ในราคาที่ถูกกว่าเดิมนะครับแล้วก็พวกแพ็กเกจอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถเติมได้ราคาถูกกว่าเดิมนะไม่ใช่แค่เติมแค่ ruby นะครับแล้วก็สามารถเติมผ่าน login Facebook Google Line ได้หมดเลยนะครับนะลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนะครับนะก็สามารถทักเพจไปเติมได้นะครับนะใครสนใจเติม ruby นะครับนะ Maru Shop ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะครับกดไปเลย เก้าดาวครับ อืมดาวนะมายากลลึกลับอันนี้เป็นเวลหนึ่งโอเวลเดี๋ยวรีบอัพก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวใน พี วี พี เดี๋ยวโดนตีนะครับมา ranger เดียวกันระดับเอ้ยลืมไปผมลืมไปสลับ option ในนี่ของกบเก้าดาวนะครับนะเออลืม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 ไปยัดไปยัดไป อ่าแล้วผมลืมบอกไว้นะครับนะวันนี้ผมอัดคลิปเนี่ยเป็นวันเสาร์นะครับแล้วเป็นแน่นอนฮะเสาร์อาทิตย์เป็นช่วงที่ มันจะคูณสอง อี เอ็กซ์ พี ครับเออเวลาอัพตัวนะแน่นอนฮะตรงผมรอเวลานี้มาโดยเฉพาะที่จะอัดคลิปนี้นะครับรอที่จะปั้นด้วยซ้ำอืมประมาณนี้แหละนะครับมันคูณสองพอดีก็จัดเลยเออเลียวนาดเก้าดาว อี เอ็กซ์ พี ผมมีเยอะมากนะครับแล้วก็มีแปดดาวด้วยเอาแปดดาวก่อน เออแปดดาวก็ขึ้นนะทำไปเล่นไปอ้าวเก้าดาวไป เก้าดาวปึ๊บ ปึ๊บ ร้อยสี่สิบแปดนะครับ ยัดไปเลยเอาแปดดาวให้หมดเลยนะครับเอาแปดดาวให้หมด แล้วก็เก้าดาวเรียงไปเฮ้ยรู้สึกว่าเผลอๆนี่อาจจะไม่ต้องใช้ Ranger ช่วยนะเนี่ยเออยังเหลือป่ะ เออยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่เหลืออยู่เว้ย ไปนะครับโอ้โหรู้สึกว่าน่าจะได้ใช้ว่ะเพราะว่าหลังๆมันขึ้นยากจริงนะครับ เออเนี่ยถ้าจะอัพเวลตัวนะครับแล้วผมอัพช่วงไอ้ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยคุ้มนะครับมันคูณสองไง เออเห็นป่ะรู้สึกว่าจะเริ่มขึ้นยากละไอ้เหี้ยจะพอป่ะวะ พอป่ะวะแม่งผมไม่รู้ว่ะ แต่อีกอีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะเว้ยนี่
ใช่จินนี่อ่ะ
เอ อนี่รู้ว่าครับเรียบร้อยครับผม สรุปแล้วนะครับที่ผมเสียสละมานะครับรวมๆแล้ว อ่าเป็นสิบนาทีได้เนี่ยนะครับที่แม่งหานั่งยัดเนี่ยนะครับนะเดี๋ยวถ้าเกิดถามว่าทำไมมันไม่ไม่ถึงมาผมตัดออกนะครับนะเออให้คนตัดออกให้นะครับเอาจริงๆแล้วแม่งนั่งจริงๆเนี่ยยัดเนี่ยสิบนาทีได้นะครับ โอเคก็ได้มาแล้วนะครับนะบาวนักมายากลลึกลับเก้าดาว max นะครับนะ ถ้าถามว่าทำไมผมไม่รอปั้นบาวล็อกใช่ไหมว่าไม่ได้นะครับกูสุ่มไม่ได้ นะครับไอตอนสุ่มไอตู้แสงมืดช่วงเดือนมกราเออช่วงปีใหม่อะไม่ได้บาวล็อกนะครับแม่งได้ไอนี่แทนได้โคนี่อาม่ากับไอบาวไกทองเนี่ยนะครับนะ แล้วผมมาได้บาวบาวมายากลช่วงอ่าครบรอบสิบปี นะครับเออฉลองครบรอบสิบปีเนี่ยผมได้บาวมายากลจากไอตู้สุ่มสายพลังหรือว่าไอ Ranger ตัวยืนสายแท้งนะครับนะแล้วก็ได้มานะครับตอนนั้นดีใจมากที่ได้นะครับแล้วก็ไอ้ตู้ฉลองครบรอบสิบปีที่เป็นเอ่อแจกไอ้แสงมืดหนึ่งตัวเนี่ยผม ไม่ได้หาเลยฮะได้โคนี่อาม่าซ้ำนะครับโอ้ตอนนั้นคือกุมขมับเลยจริงๆนะตอนนั้นคือหวังว่าเอออยากได้บาวอนูบิสก็ยังดีแต่ว่าแม่งไม่ได้ นะครับโอ้โหเซ็งมากเลยตอนนั้นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดู stat กันดีกว่านะครับโอ้โหตีสี่ล้านครับทุกคน ตีสี่ล้านแม่เจ้าเลือดสิบล้านเอ้ยไม่ใช่เออใช่ใช่สิบล้านป่าวะเอ้ยร้อยล้านเออเออร้อยล้าน
ร้อย ร้อยเจ็ดสิบห้า
ร้อยเจ็ดสิบห้าล้านนะครับอือหือทุกคนดูดิอันนี้ผมใส่เกียร์ฟรีนะเออต้องบอกก่อนว่าเกียร์ที่ผมใส่ส่วนใหญ่จะใช้เกียร์ฟรีนะครับนะแล้วไอ้ collabo เอ่อที่ผ่านมานะครับนะอย่าง ไอ้เกิดใหม่ชาตินี้ต้องเทพซีซั่นสองเนี่ยผมก็ได้เกียร์โดนแน่นอนมาสองชิ้นนะครับแล้วก็เป็นของ อ่ามังกรผู้อาหารของลูเดียสนะครับแล้วก็ เอ่อคาถาของฟิตนะครับก็ได้มาสองอันเลยครับเกียร์โดนแน่นอนถือว่าสมหวังนะครับนะ collabo ผมผ่านมาแต่ผมไม่ได้อัดคลิปตอนสุ่มไว้นะครับ ก็คือ ต้องบอกว่าผมดวงดีว่าก็ไม่อยากขิงมาเพราะบางคนก็เกลือนะครับนะเออบางคนก็เกลือเลยอะด้วยซ้ำนะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูเกียร์แล้วกันนะว่าแต่ละตัวผมใส่เกียร์อะไรบ้างนะครับก็มีส่วนใหญ่เป็นเกียร์ฟรีนะครับนะเป็นเกียร์ฟรีงั้นเลยนะอ่าดูตามเนี้ยส่วนใหญ่เป็นเกียร์ฟรี นะครับไม่มีแล้วหรอกเป็นเกียร์ฟรีเยอะแยะนะครับเกียร์ collabo เกียร์ limited แทบจะไม่มีเลยนะครับ เนี่ยอาศัยเกียร์ฟรีเอานะ อ่า ตัว max ก็มี มียังไม่เยอะมากนะครับเนี่ย collabo ฟรีเดนผมก็ใช้เกียร์ฟรีเห็นป่ะ นะครับไม่ค่อยมีเกียร์ไอ collabo limited กับเขาหรอก เออเห็นป่ะ นะครับดาวินชีก็เกียร์ฟรีนะไก่ทองนี่ก็เกียร์ฟรีเหมือนกันนะครับแต่เป็นเกียร์เลียวนาดนะเลียวนาดนี่นับว่าเป็นเกียร์ฟรีเหอะเพราะแม่งสุ่มได้ตลอด นะครับประมาณนี้อ่าเห็นไหมมีแต่เกียร์ฟรีนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปทำการวัดเชิงหน่อยแล้วกันนะไหนๆเราก็ได้ไอ้เจ้ามายากล max มาแล้วนะครับอืมโอเค ก็เดี๋ยวก่อนเราไปลุยนะครับนะเราจะทำการอ่าให้ดูนะครับแล้วว่าผมอยู่ลีกไหนอยู่ลีกท้องหนึ่งนะก็คือต้องบอกเลยว่าผมเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ได้ไอ้ลูเดียสกับ ไอ้เจ้าซิลฟี่มาเออช่วงที่ปั้น max ใหม่ๆอ่ะที่มันเป็นเดือน buff อยู่ผมขึ้นไปยันเพชรสามเลยนะครับแล้วก็ตกลงมาเนื่องจากว่าแต้มมันเฟ้อนะครับแล้วก็ไม่ได้ดันต่อนะมันเจอตึงเยอะ นะครับอ่าตอนนี้เราได้เก้าดาว max มาแล้วนะครับแล้วตอนนี้วันวันเสาร์วันสุดท้ายด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะหาคู่ต่อสู้ที่ สมน้ำสมเนื้อหน่อย มาสมน้ำสมเนื้อหน่อยขอแบบ ที่แบบว่าเกียร์ไม่ตึงมากอ่ะเออขอแบบพอสู้ได้อ่ะนะครับโอ้โหอันนี้มีเกียร์มิกุนะครับ ซากุระมิกุอันนี้เกียร์โดนแน่นอนอีกเอเลนโอ้โห ไม่เอาฮะ ตึงเกินไปตึงเกินไปก็ไม่ดีแล้วก็ทีมที่มีตัวบินผมก็จะไม่เอาเนื่องจากว่าผมไม่มีตัวกันบินนะครับนะ แล้วเดี๋ยวก็มีคนถามว่าพี่
ไหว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 
อันนี้เหรออันนี้ไหวใช่ป่ะ
ไหวไหวไหว
อันนี้ไหวอ่ะเดี๋ยวขอเช็คเช็คเกียร์หน่อยโอ้มีเกียร์โดนแน่นอนว่ะฟรีเลนนะอันนี้ก็โดนแน่นอนนะครับ ดูหน่อยอันนี้เอ้ยพอได้อยู่พอได้อยู่นะครับเกียร์โดนแน่นอนสองตัว ผมก็สองตัวเหมือนกัน นะครับถามว่าทำไมผมไม่ใช้ตัวกันบินใช่ไหมเพราะว่าผมเนี่ย เอ่อไม่มีแซลลี่หมักลุกนะครับนะเออถ้าเกิดมีหมักลุกอะผมผมใส่เลยนะครับนะแต่ว่า ผมมีไอตัวกันบินอะไรอะอย่างบาวตัดไม้อย่างเงี้ยนะครับบาวตัดไม้แล้วก็ไอมูลผีจีนเนี่ยคือมันยังไม่ค่อยสุดผมก็เลยไม่ปั้นนะครับก็เลยยังไม่ใช้ตัวกันบินนะ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปลองเชิงกับทีมนี้นะครับมาดูกันว่าเป็นไงมาปล่อยไปเลยครับ มายากลลูกพ่อโอ้โหมันมีบัฟวิ่งไวเว้ย ไปฮะไปฮะไป มายากลออกมามายากลมา เอ้ยเออลืมดู option เลยว่ะว่าผมได้ option ไอ้เก้าดาวของมายากล ผมลืมรี option ว่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวสู้นี่ก่อนมา สู้ได้แหละเออสู้ได้สู้ได้นะครับสู้ได้สู้ได้มีดาวินชีอยู่มาดาวินชีก๊อปดาวินชีมาวะ อ่าใส่ไปลูกมายากล อืมเรียบร้อยฮะเจอมายากล max ผมเข้าไป
พี่ได้พี่ได้โคนอ่ะ
ได้โคนเหรอพี่ลืมดูว่ะเออเมื่อกี้พี่ลืมสังเกต
เออ โคน
เออเนี่ยผมต้องการพอดีทุกคนโคน
โคน
จริงๆด้วยนะครับนี่แหละผมต้องการพอดีเพราะมันดีสุดของมายากลแล้วใช่ป่ะอันนี้คือดีสุดแล้วใช่ป่ะมายาไอสร้างร่างโคลนเออเนี่ยต้องการพอดีเลยฮะผมเมื่อกี้ผมลืมสังเกตนะทุกคนคือแบบ
ใช่
ผมปั้นขึ้นมาผมลืมสังเกตว่าได้ option อะไรครับตอนนี้คือได้ได้โคนมา เออถือว่าดีมากนะครับโคตรโคตรต้องการพอดีเลยนะครับอันนี้คือตีไว้เมื่อวานนะครับนะเออดันแบบมาราธอนมากเมื่อวานที่แบบว่า อ่าไม่ได้เล่นนะครับนะคือไม่ได้ตี พี พี เลยช่วงนี้ติดติดเกมอื่นนะครับนะเออติด
ไหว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 
นี้เหรอ
อืมไหวไหว
มีเบาล็อกเบาล็อกไม่ max เออเบาล็อกไม่ max นะครับโอ้อย่างนี้ได้อยู่ได้อยู่มาลองเลยนะครับ เดี๋ยวต้องส่องเกียร์เลยเดี๋ยวบางทีแบบเห็นตัวแบบอย่างเงี้ยนะครับนะดูนิ่มๆใช่ป่ะแต่ว่าแม่งใส่เกียร์โดนแน่นอนนี่โอ้โหยากนะครับบอกเลย มา มา มาเว้ย ไปปล่อยทีมสองไปก่อนนะครับโอ้มันโดนใบว่ะโดนมิกุใบนะครับ เฮ้ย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 ใบนานไหมวะพี่ เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่ใบนานไหมว่าเบาล็อกมันออกมาละเออเดี๋ยวไม่ดีว่ะนะครับไม่ดีไม่ดีไม่ดี แช่ไปก่อนนะครับเดี๋ยวโดนเบาล็อกเล่นงานนะครับ เดี๋ยวเบาล็อกแม่งเล่นผมนะครับ เบาล็อกมันจ้องจะเล่นผมอยู่มีราวิชี่ฝั่งนู้นมาแช่ไปก่อนแช่เบรกเกมไปก่อนนะโอ้โหชิบหายละมันพัดมาขอร้องอย่าแช่นะ โอ้โหมันแช่ชิบหายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไว้เก็บไว้แล้วก็ยิง ป้ายโอ้โหมันอมตะ <laughs> มันอมตะทุกคน ยิงไม่ติดว่ะเอ้ยเดี๋ยวก็ได้อยู่ ไป ใช้เทปหมดเลยว่ะรอบนี้ ยิงลูกไฟมาโอ้โหแล้วทีมผมโดนตันตันยาวนะโดนใบโอ้โห แต่ไม่เป็นไรครับได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เรามีเกียร์โดนแน่นอนสองชิ้นนะครับจากลูเดียสกับฟิตส่งกลับหลังยาวๆบอกเลย เออไป วิ่งไปวิ่งไป เออนั่นแหละสวยนะครับ เนี่ยทุกคนดูดิ <laughs> บาวเมยกลนะวิ่งอยู่แนวหน้าโคตรเยอะเลยมันมีร่างโคลนนะครับทุกคนเอออยู่แนวหน้ากันเยอะมาก หลายตัวเลยอะที่ผมดูเมื่อกี้โดนโอ้มีโดนแน่นอนอัลเมโด ได้ปะวะ
ได้ไหวนะเอาจริงอ่ะดูเมโกมินดิ ไหว
โอ้ เมกุมินมีปล่อยเร็วอ่ะโอ้โหโอ้โหเชียปล่อยเร็วมากนะครับสามวิแล้วมีเอมิเลียอีก
พี่เล่นเชิงไงดีไหวนะเว้ย
เดี๋ยวพี่ลองดูแล้วกันเดี๋ยวผู้พิทักษ์ผู้พิทักษ์มาหน่อยจริงๆเอามาผู้พิทักษ์เหมือนไม่ได้ช่วยเลยเนี่ยเอาจริงๆเอามาไปงั้นแหละนะครับ ลองดูดิไหวว่าเจออนูบิสอีก นะ มายากลเดี๋ยวปล่อยเน้นปล่อยมายากลหน่อยละกันนะครับเอาไปกดดันได้มายากลมายากลผมไม่ใช่มายากลนี่บาวชุดดำผมวิ่งทะลุไปแล้วน่ะ เออ โอ้ยฟิต ซิลฟี่มันก็ส่งกลับหลังผมเนี่ยผมก็มีเกียร์โดแน่นอนซิลฟี่เว้ยเอ้ยอ่ากอฟอาเบโดติดละนะครับเฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้ยาวอย่างนี้ยาว เฮ้ยฝั่งเขาไม่ได้มีซิลฟี่เดี๋ยวเขามีไอ้ ไอ้นี่นะครับอัศวินเออมาเอาอัศวินมันส่งกลับหลังผมลืมดูอ้าวไหวเฉยว่ะเฮ้ยผมคิดว่าจะไม่ไหวเนี่ยไหวเฉย เออให้น้องแชมป์ช่วยวิเคราะห์นะครับเพราะปกติผมตี พี วี พี ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ว่าจะสู้ไหวเปล่า ไปอย่างนี้ โอ้ย มีซิลฟี่เอ้ยแต่ไม่มีเกียร์โดนแน่นอนนะน่ะ
ไหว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 ดูดูนะดูไก่ทองดิ
เออ ไก่ทอง
ไหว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 
โอเคอันนี้ไม่มีเกียร์โดนแน่นอนครับน่าจะได้อยู่เอาผู้พิทักษ์มาเสริมความมั่นใจครับจริงๆเอามาไม่ช่วยเลยอะ เอามาเสริมความมั่นใจอย่างนั้นแหละนะครับ โอ้โหมันจับแช่ผม แล้วก็กดอมตะไปเลยครับทีนี้ ไป ยิงไว้เออยิงไว้ ชนะแหละเออผมว่าชนะครับ น่าชนะละ เรียบร้อยครับผมขนนกหมดพอดี โอเคมาประมาณนี้นะครับ เกือบขึ้นเพชรสามแล้วเนี่ยอีกสามแต้มแต่ว่าไม่น่าขึ้นได้แล้วทุกคนดูดิแต้มมันเฟ้อแล้วนะวันสุดท้ายไม่น่าขึ้นได้แล้วล่ะ ถึงขึ้นพันแปดไปมันก็ยังอยู่ทองหนึ่งอยู่ดีนะครับทุกคนดูดิเห็นป่ะยัน top ร้อยอ่ะนะครับเนี่ย เนี่ยเห็นว่าพันแปดนะครับขึ้นไปก็ไม่ได้ขึ้นเพชรสามอยู่ผมว่านะครับแต้มเฟ้อ มันเฟ้อจัดเฟ้อจริงแล้วชนะติดต่อสิบสี่ครั้งโอ้โหเดี๋ยวขอแคปเป็นบุญตาหน่อย ไม่ค่อยได้เจอมีโอกาสอย่างนี้เลยนะครับโอเค นี่ครับลากยาวเลยครับ ประมาณนี้นะครับบาวมายากลเก้าดาว max นะครับไม่ผิดหวังเลยที่ปั้นมาตอนแรกกะจะเก็บแบบ เก็บไอ้กบม่วงเนี่ยไว้ปั้นดาวล็อกแล้วนะครับแต่ว่ากว่ามันจะวนกลับมาเนาะไอ้ตู้แสงมืดแบบรวมอ่ะอืม ผมก็ต้องคงรอยาวถึงจะได้บาวล็อกนะครับจริงๆอยากได้บาวล็อกมากเพราะว่าตอนเนี้ย มันขาดไอ้บาวล็อกไปจริงๆครับเพราะว่าไก่ทองผมรู้สึกว่ามันมันช่วยได้ไม่เยอะนะครับมันแต่มัน buff มันช่วยได้แหละมันเพิ่มความแม่นยำเนี่ยเห็นป่ะนะครับแล้วก็บวกกับไอ้บาวปากกระทงนี่ว่าเพิ่มความแม่นยำนะครับ เอา buff ความแม่นยำได้ก่อนนะครับแต่ว่าใจจริงอยากได้บาวล็อกมากกว่าเพราะบาวล็อกเนี่ย เป็นตัวนึงที่ผมไม่อยากเจอไม่อยากสู้เลยเลยครับเวลาเจอใน พี วี พี นะแม่งตัวแม่งปวดมาก นะครับประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมผมนะครับแล้วก็ชอบไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพิ่งมาทำคลิป Line Rangers ครั้งแรกนะครับมันก็จะประมาณนี้หน่อย นะครับนะผมก็ เพิ่งกลับมาเล่นนะครับนะไม่ได้มีความรู้อะไรเยอะมากมายครับเพราะว่าน้องแชมป์แนะนำผมหมดเลยนะครับว่าไอตัวไหน meta อะไรยังไงบ้าง นะครับนะ แต่ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ไอ collabo ที่ผ่านมาเนี่ยไอเกิดใหม่ชาตินี้ที่ต้องเทพได้ตัว meta มาสองตัวเลยก็คือรูเบียกับซิลฟี่นะครับนะก็ถือว่าใช้ได้ถือว่า meta ให้ว่าแชมป์ไอตัวเนี้ยนะ
เมตา
เออ meta เพราะมันมีหยุดเวลา แล้วมันโหดด้วย skill เนี่ยรูเดียสมันใบ้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าดีเลยอะตอนนั้นได้มาก็ดีใจมากนะครับอืมแล้วก็ได้เกียร์โดนแน่นอนมาอีกนี่คือแบบโอ้โหผมดีใจไม่รู้จะดีใจไงละ นะครับอ่าเดี๋ยวก็รอ เอ เดือนต่อไปครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูอีกทีนึงก่อนว่าจะสุ่มไอ้ บาวทหารเสือดีไหมนะครับเพราะว่ามันเพิ่งมาใหม่นะครับเป็น Ranger ธาตุมืด นะครับเป็นตัวแบบว่าสายว่องไวแล้วมีไอ้โจมตีครั้งสุดท้ายเวลาตายด้วยนะครับแล้วก็มี ยกเลิกอมตะนะครับล้างอมตะแล้วก็หยุดยั้งผลลัพธ์ด้านลบ ลดการต้านทักษะโอ้โหลดการต้านทักษะนี่คือ ลดการต้าน skill อ่ะเออหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับโอ้โหลดเยอะมากนะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับดูคนรีวิวก่อนว่าดีไหมนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาสุ่มนะครับรอตู้ buff ด้วยนะถ้ามันไม่ดีไงเดี๋ยวรอ collabo เดือนหน้าเลยทีเดียวนะครับ เดือนมิเอ่อมิถุนาแหละนะครับประมาณนั้น นะอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับบ๊ายบายครับผม